วันนี้ผมจะลองเปลี่ยนกุนเชียงแบบเบเบให้เป็นกุนเชียงแบบเท่ๆให้คุณดู ด้วยกฎ 5 ข้อง่ายๆ ลองดูซิคุณจะลองว้าวไหม ครับสวัสดีครับ ผมตะชาญวิจัย ideogrambkk_design Agency นะครับที่ผ่านมาผมได้สังเกตเห็นว่าในตลาดจริงๆแล้วเนี่ยมันมีสินค้าอีกมากมาย อยากจะพัฒนาต่อไปเพื่อให้มันดูแล้วมันน่าสนใจมากขึ้นนะครับด้วยกฎ 5 ข้อ ที่จะทำให้สินค้าแบบเบเบเนี่ยกลายเป็นสินค้าแบบเท่ๆได้ทันทีเลย เรามาดูกันนะครับข้อ1นะครับเริ่มจากแบรนด์ของคุณ แบรนด์ประกอบไปด้วยชื่อและก็โลโก้นะครับ ชื่อเนี่ยจะต้องง่ายกระชับจดจำได้ง่ายและเหมาะกับสินค้าของคุณ โลโก้ก็คล้ายๆกันคือขอให้ดูง่ายรายละเอียดน้อยๆใช้สีน้อยๆใช้งานได้ง่ายย่อขยายเล็กๆก็ยังดูได้ชัดจดจำได้ง่ายข้อที่2นะครับคือเรื่องของสีเนื่องจากว่ายังไม่ได้เป็นที่จดจำนักเพราะงั้นเรื่องของโลโก้สีของโลโก้เนี่ยกับสีของพื้น background เนี่ยกำหนดให้ใช้แบบเดียวกันเสมอง่ายต่อการจดจำข้อที่3เนี่ยก็คือเรื่องของโครงสร้างของ packaging ของคุณ ถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็ขอให้มันโดดเด่นกว่าคู่แข่งเป็น standard ดูสะอาดสะอาดปิดมิดชิดนะฮะส่วนข้อที่4ก็คือเรื่องของการใช้ภาพซึ่งภาพจะต้องโดดเด่นและดึงดูดกระตุ้นเกิดความอยากซื้อเกิดขึ้นส่วนข้อสุดท้ายนะครับก็คือการ support เพิ่มเติมเข้าไปในเรื่องของจุดขายบอกไว้ให้ชัดเจนได้เลยนะครับว่าจะเป็นวิตามินซีสูงหรือว่าไขมันน้อยกระตุ้นให้เกิดการซื้อได้ง่ายขึ้นอีกเราลองมาดูกันนะครับว่า สินค้าที่มันมีในท้องตลาดแล้วมันเหมือนกันไปหมดเนี่ยหยิบอะไรขึ้นมาทำกันดีผมคิดว่าน่าจะเป็นกุนเชียง เพราะทั้งตลาดเหมือนกันไปหมดเลย วันนี้ผมจะลองเปลี่ยนกุนเชียงแบบเบเบให้เป็นกุนเชียงแบบเท่ๆให้คุณดู ด้วยกฎ 5 ข้อง่ายๆลองดูซิคุณจะลองว้าวไหมผมจะลองสมมุติโจทย์ดูนะครับว่าถ้าเกิดเป็นกุนเชียงแบบจีนๆเบเบธรรมดาเนี่ยนะครับให้ชื่อสีเจริญเพราะสีเจริญเนี่ย1สั้นกระชับจำง่ายความหมายเป็นเรื่องเป็นความเจริญรุ่งเรืองเป็นชาวจีนดูคล้ายๆกับจะเหมาะกับ product นะครับลักษณะของโลโก้ก็น่าจะเป็นลักษณะของลายที่เป็นลายจีนโครงสร้างของลายจีนนี่แหละแล้วมาทำให้มันเป็นร่วมสมัยใส่ตัวอักษรที่มันมีความหนาความบางเข้าไปนิดนึงใส่พระอาทิตย์แล้วก็ใส่จุกด้านซ้ายด้านขวาให้มันดูเป็นเหมือน กราฟิกของกุนเชียงนะฮะใส่โพสไปนิดนึงคราวนี้มีที่มาที่ไปแล้วดูน่าสนใจขึ้นมาทันที จากนั้นมาก็เริ่มใส่สีนะฮะสีทั้งตลาดเลยเนี่ยของกุนเชียงมันเป็นสีแดงหมดเลยผมจะลองให้มันเปลี่ยนเป็นสีโทนน้ำเงินแล้วกันน้ำเงินอมเขียวนิดๆนะฮะดูเท่ๆหน่อย ใส่เข้าไปปุ๊บลองใส่ลายสีทองเข้าไปนิดนึง อันนี้แจ่มแล้วไหมล่ะคลิปด้วยแดงนิดนึงนะฮะมันก็จะมีลายความเป็น modern โลโก้จะเห็นเด่นชัดทันทีนะจากต่อข้อต่อมาก็เรื่องของโครงสร้างของ packaging กุนเชียงยังไงก็ต้องใส่ถุงพลาสติกอยู่แล้วนะฮะผมจะลองมา seal ดูว่าห้ามถ้าเกิดว่ากุนเชียง seal คล้ายๆไส้กรอกเนี่ยมันจะดูทันสมัยขึ้นมาทันทีเลยถ้าด้านหลังมันพิมพ์ลายได้เนี่ยผมจะลองพิมพ์ให้มันเป็นภาพเขียงนะฮะให้กุนเชียงมันดูเหมือนอยู่บนเขียงจากนั้นมาก็ใส่ปลอกที่เป็นกระดาษเข้าไปแบ่ง part เป็น2ส่วนส่วนบนเรื่องของ branding ส่วนล่างเรื่องของภาพ และ information ต่างๆจากนั้นมาก็เรื่องข้อที่4ก็คือเรื่องของภาพที่ต้องโดดเด่นและดึงดูดมันจะเป็นยังไงได้ผมคิดว่าน่าจะเป็นอะไรที่มันบ่งบอกถึงความอร่อยของมันนะฮะการคีบกุนเชียงแบบจีน ทั้งดุ้นเลย เอ๊ะ หรือทั้งแผ่นดี เอาไปเป็นแผ่นๆ ใส่จานเข้าไปนิดนึงดีไหมฮะ หรือใส่ไส้ข้าวต้มเข้าไปด้วย มีผ้ารองสักหน่อยหนึ่ง อ่ะ เริ่มดูน่ากินแล้ว อยู่แล้วใช่ไหมล่ะ จากนั้นมาก็เราก็มาดูว่าจุดขายของเราคืออะไร ไขมันน้อย ไขมันต่ำ หรือไม่ใส่สีดี ผมขอเลือกเป็นไขมันต่ำก็แล้วกัน แล้วก็ปรับสีนิดนึงให้เป็นสีทอง เอียงนิดนึงใส่เข้าไป คราวนี้ทุกอย่างก็เริ่ม perfect ลงตัว นั้นมาถ้าเกิดมันเป็นกุนเชียงที่เป็นกุนเชียงปลา เราจะทำยังไงกับมันดี เราก็ไปเริ่มดูว่าโครงสร้างมันจะเป็นยังไงได้บ้างนะฮะ มี 1 มี 2 เลือกสักตัวหนึ่งแล้วก็คว้านด้านล่าง หน้าตาจะคล้ายๆปลาใช่ไหมฮะ แล้วก็ใส่แถบสีให้เป็นสีฟ้าบ่งบอกถึงความเป็นปลา สังเกตนะฮะว่า สีของปลากับสีของหมูเนี่ยจะไม่เหมือนกัน จะเป็นสีอีกสีหนึ่งซึ่งไม่ได้เกี่ยวข้องกับสีโลโก้เพื่อให้มันแบ่งแยกซึ่งกันและกันอย่างชัดเจนนะฮะ เวลามีรสชาติอื่นๆ ก็จะเปลี่ยนสีกันต่อๆไป ไม่เกี่ยวกับโลโก้นะฮะ เป็นไงบ้างครับกุนเชียงหมูและกุนเชียงปลาของเรา จากกุนเชียงเบเบกลายเป็นกุนเชียงเท่ๆ ว้าวกันแล้วใช่ไหมครับ ถ้ามีอะไรแนะนำเพิ่มเติมก็เขียนกันมาได้เลยนะครับ เรามาดูกันว่าครั้งต่อไปผมจะเอาอะไรมาให้ดูกันนะครับ สุดท้ายอย่าลืมนะครับว่าดีไซน์ต้องไม่ใช่แค่สวย แต่ต้องช่วยคุณเพิ่มยอดขายได้ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมนิดนึงนะครับ เป็นกำลังใจผมนิดนึงขอบคุณมากครับ
ค่ะ